สวัสดีครับผมนายสมศเสริฐสดกลางครับพัฒนากรตำบลสะเดา วันนี้นะครับเราจะมา เยี่ยมชมแปลงผักเกษตรผสมผสานนะครับของบ้านโคกพลวงหมู่ที่ 11 ตำบลสะเดา ซึ่งถือว่าเป็นเกษตรผสมผสานที่เป็นการสร้างความมั่นคงด้านอาหาร แล้วก็เป็นที่ให้กับพี่น้องของบ้านโคกพลวงครับได้มาพบปะพูดคุยกันอย่างดีเยี่ยม วันนี้มาเที่ยวชมกับผมครับผมเชิญครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็มาพบกับทางประธานกลุ่มของเรานะครับ กลุ่มปลูกผักของเรานะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ดำเนินการมาตั้งแต่ประมาณปี 2562 นะครับ ก็ เป็นกลุ่มที่ได้รับการส่งเสริมจากหน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นทางพัฒนาชุมชนหรือเกษตรนะครับ ที่มาสนับสนุนส่งเสริมให้กับกลุ่มของเรานะครับ
กลับมาเอนกาย
นี่สมาชิกในกลุ่มของเราก็ 99 ค่ะหัวหน้า
99 ราย
99 ค่ะ 99 คือเราก็แบ่งแปลงกันค่ะ แบ่งแปลงเป็น กลุ่มละ 20 คูณ 50 ค่ะ
50 นะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วมีการเก็บค่าบริหารจัดการยังไงบ้างครับ
ก็คือค่าบำรุงกลุ่ม เป็นแปลงนะคะ
ครับ
ปีละยี่ปีไปเป็นแปลงละ100 บาทค่ะ
แปลงละ100 บาทนะครับต่อปี
ต่อปีค่ะ น้ำก็เราคือติดมิเตอร์ให้ทุกแปลงค่ะ หน่วยละ 5 บาท
ไม่แพงนะครับ
ตามแต่สมาชิกใช้ว่าใช้
สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ
สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับทางท่านผู้ใหญ่บ้านโคกพลวงนะครับผมเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่บ้านแนะนำตัวเองครับผม
ค่ะดิฉันนางทองเลี่ยมภูลสุวรรณเป็นผู้ใหญ่บ้านโคกพลวงหมู่ 11 ตำบลสะเดาค่ะ ที่จำหน่ายก็มีที่หลักๆก็โรงพยาบาล นางรองค่ะ แล้วก็ตลาดนัด วันจันทร์วันพุธที่ปั๊มบ้านพะเว้า และมีแม่ค้าเข้ามารับที่สวนค่ะ
ก็เห็นปลูกกันเยอะแยะนะครับก็เราจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่จะใช้ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับในการบำรุงดินนะครับทำให้พืชผักของเรานี่นะครับมีความปลอดภัยนะครับเรามีวิธีที่จะ รักษาเรื่องของเมล็ดพันธุ์อะไรของเรานี่เราจะดูแลยังไงครับ
เมล็ดพันธุ์ก็เก็บ ไว้แล้วก็มีพันธุ์อะไรพันธุ์ พริก พันธุ์ มะเขือพันธุ์สาลีบวบอะไรประมาณนี้ก็เก็บรักษาแล้วก็ เอามารวมกันแล้วก็แบ่งพี่น้องที่มาทำแปลงผักในสวนเนี่ยค่ะแบ่งกันไปปลูก
ทำให้คนที่ไม่มีเมล็ดพันธุ์ผักก็สามารถนำเมล็ดพันธุ์ของเราที่เป็นกองทุนตรงนี้ไปปลูกได้ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการสร้างความมั่นคงด้านอาหารนะครับเนาะให้กับทางคนในชุมชนแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงที่สนใจอยากจะมีเมล็ดพันธุ์ที่มีความปลอดภัยไม่ถูกตัดต่อพันธุกรรมอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนทางครับสำหรับ คนที่ตกงานหรือว่าต้องการ มีอาชีพเสริมนะครับซึ่งได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับการปลูกผักนะครับถือว่าเป็นอีกหนทางหนึ่งที่สร้างความมั่นคงด้านอาหารนะครับให้กับ พี่น้องในชุมชนในชนบทของเรานะครับให้มี อาหารที่ปลอดภัยไว้รับประทานครับผม เมื่อวานขายได้กี่บาท
เมื่อวานได้50 บาท
50บาท
วันนี้ได้20 บาท
วันนี้ได้20 บาท
5 บาท
กำละ5 บาท
ว่ากัด
ประมาณเท่าไหน5 บาท นี่ได้ยัง5 บาท
ประมาณนี้
ประมาณนี้5 บาท ขายได้วันละกี่บาทครับเนี่ย
อันนี้วันนี้เลย120วันนี้แต่แนวนี้
20โอ้เฉพาะผักสลัดนี่เนาะ
แต่พักสลัดใน120
เมื่อวานล่ะ
เมื่อวานได้30 บาท
30 บาทขายได้ทุกวันเลยเนาะ ส่วนใหญ่เขามาซื้อที่แปลงเลยไหมครับ
เขามาซื้อที่นี่เลย
สดๆนะครับ
มาถอนเขาไม่ทันเลยวันนี้เขาจะเอาไหนเขาถอนไม่ทัน
ผักสดๆเลย สดๆสวยๆนะครับ ใส่ปุ๋ยอะไรบ้างครับ
แต่จะปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกอย่างเดียวเนาะ
ปุ๋ยคอก
แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลง